MoophatTV
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่หนิงจะมานำเสนอเมนูทำเองกินเองแบบง่ายๆสไตล์แม่หนิงอีกแล้วจ้า สำหรับวันนี้ก็จะเป็นส้มตำปูปลาร้าหมูยอแตงกวารวมมิตร3เกลอไปเลยนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้นะคะ หลักๆก็จะเป็นแตงกวาหมูยอแล้วก็มะละกอนะคะ วัตถุดิบอื่นๆก็ตามที่แม่หนิงลงไว้ให้เลยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือผงชูรส ถ้าขาดไปความนัวอาจจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เรามาเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ ในส่วนของหมูยอเราก็จะหั่นนะคะ หั่นครึ่ง แล้วก็ครึ่งอีกทีนึงนะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ล้างแตงกวาให้สะอาด แล้วก็ปอกเปลือกแตงกวาออกให้หมดนะคะทำการตัดหัวตัดท้ายนะคะ ของแตงกวานะคะ เพื่อจะได้ไม่มีรสขม จากนั้นเราก็สับแตงกวาในแนวตั้งนะคะ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ แล้วก็ตัดแตงกวาให้สั้นลง เป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ระหว่างที่สับแตงกวาไปด้วยก็อาจจะร้องเพลงรอไปด้วยก็ได้นะคะเมื่อสับแตงกวาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหั่นถั่วฝักยาวกันเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นมะเขือเทศกันต่อนะคะ เตรียมไว้สำหรับการตำของเราหลังจากนั้นเราก็มาหั่นมะนาวนะคะ หั่นเป็นซีกแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ทำการบีบน้ำมะนาวได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการตำไปเลยค่ะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็พริกแห้งนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่นิดเดียวก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ตำตำตำนะคะ ตำพริกกระเทียมให้พอแหลกนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปตำด้วยกันเลยนะคะ ให้พอแหลกๆนิดๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ปูดองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ โขลกโขลกโขลกให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเด็ดที่ขาดไม่ได้เลย ส้มตำปูปลาร้าก็ต้องมีน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไป1ทัพพีประมาณนี้ แล้วแต่ความชอบรสชาติของแต่ละคนอีกทีนะคะ โขลกไปเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับอีกตัวหนึ่งก็คือผงชูรสหรือผงนัวนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่นิดหน่อย ตามด้วยหมูยอนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็แตงกวาที่เราสับๆไว้นะคะ ตามด้วยเส้นมะละกอค่ะ นี่ก็จะกลายเป็น3เกลอเลยนะคะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ ความเปรี้ยวแล้วแต่ว่าเราจะชอบความเปรี้ยวแค่ไหน ถ้าเปรี้ยวชอบเปรี้ยวเยอะก็อาจจะมะนาว1ลูกหรือ2ลูกได้ค่ะ ตำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมตักเสิร์ฟเลยค่ะ ว้าว น้ำปลาร้าเข้มข้น ความนัวน่ากินมากๆเลยนะคะ สูตรในการตำส้มตำไม่มีอะไรตายตัวนะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเนาะ ต่อมาแล้วก็มาโรยด้วยถั่วลิสงนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งป่นนะคะ เตรียมพร้อมเสิร์ฟแบบนี้ ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นเส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็แคบหมู ในส่วนของหมูยอเราก็เอาโรยลงไปด้วยเลยค่ะ พร้อมนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจะรับประทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ นี่แหละค่ะหน้าตาส้มตำปูปลาร้า3เกลอของแม่หนิงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำเมนูอะไร พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ และฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หนิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ